ครับ
ผาด่านนะ
ครับ
111 พิชัย 113 เรามาถึงไหมเมื่อกี้
ครับ ถึงประมาณ 110.9
อ่ะ ก็โอเค ก็ซ้อมอยู่แก้วสำริดนะ เราซ้อมมากี่วันนะ
2 อาทิตย์ครับ
เรายังไง มวยไฟเตอร์หรือมวยประเภทยังไง
มวยเดินครับ
เดินนะ ไฟเตอร์นะ ชกมวยตอนนี้ถึง 100 ไหม
ไม่
ใกล้ๆ ไหม
ไม่
สามไฟต์หลังเราชนะหมดไหม
ไม่ แพ้ ไฟต์ล่าสุดแพ้
แพ้นะ ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
112 ครับ
112 นะ น้ำหนักปล่อยๆ เรา
54 ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
26 ครับ
26 นะ อ่ะ เด็กจากจังหวัด
ลำพูนครับ
ลำพูนนะ อู้เมือง ฝากแฟนคลับเชียร์นะ อู้คำเมืองหน่อย บอกแฟนคลับเชียร์เย็นนี้หน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่นะ ครับ ขอโชคดีครับ <laughs> เอา ชื่อพิชัยนะ เจอกับ ชื่ออะไร
พิชัย ม.ราชภัฏโคราช
เมื่อก่อนชื่ออะไร
พิชัย ลูกบ้านใหม่
วันนี้เจอกับผาด่านนะ เป็นไง เคยชกเขาไหม
ยัง
อย่างวันนี้ 113 เกินไหม เมื่อเช้าเกินไหม
มาขาด 7 ครับ
เยอะก็ถือว่า 113 เป็นครั้งแรกอะมั้ง
ครับ
นะ น้ำหนักปล่อยๆ เท่าไหร่
55 ครับ
ปีนี้เราอายุ
19 ครับ
ชกมารวมๆ เท่าไหร่นะ มวยนี่
ประมาณ 100
100 กว่านะ สามไฟต์หลังชนะหมดไหม
สามไฟต์หลังเสมอสอง เอ้ย ชนะสอง เสมอหนึ่ง
ล่าสุดก็ชกไว้ 100
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยนะ อ่ะ เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ซ้อมไว้ ซ้อมอยู่ไหน
ม.ราชภัฏโคราช
อ่ะ บอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้คู่สอง
วัดปีนะ ชาวโคราชบุรีรัมย์เป็นกำลังใจให้พิชัย ม.ราชภัฏโคราชด้วยครับ
โอเค ขอโชคดีครับผม